จริงหรือที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระโปรดเสวยปลาตะเพียนจนรับสั่งห้ามราษฎรจับในพระราชพงศาวดารกรุงสยามจากต้นฉบับของบริติชมิวเซียมครั้งนั้นสมเด็จพระเจ้าแผ่นดินทรงประพฤติเหตุในอโนดัปปธรรมแล้วเสด็จเที่ยวประพาสทรงเบ็ดเหมือนสมเด็จพระราชบิดาแล้วพระองค์พอพระทัยเสวยปลาตะเพียนครั้งนั้นตั้งพระราชกำหนดห้ามมิให้คนทั้งปวงรับพระราชทานปลาตะเพียนเป็นอันขาดถ้าผู้ใดเอาปลาตะเพียนมาบริโภคก็ให้มีสินไหมแก่ผู้นั้นเป็นเงินตราห้าตำลึงซึ่งนักวิชาการบางคนได้ระบุว่าเรื่องนี้อาจเป็นเรื่องไม่จริงเนื่องจากสมเด็จพระเจ้าท้ายสระโปรดเสด็จไปประทับที่พระที่นั่งบรรยงรัตนาถซึ่งอยู่สระน้ำท้ายวังเป็นประจำเพื่อพักผ่อนพระอิริยาบถและชื่นชมกับปลาแปลกๆและสวยงามเช่นปลาหน้าคนปลาตะเพียนทองการที่พระองค์ทรงออกพระราชกำหนดห้ามจับปลาตะเพียนทองคาดว่าทรงมีพระราชดำริจะอนุรักษ์ปลาสวยงามนี้ไว้คนสมัยโบราณอาจยังไม่เข้าใจเรื่องการอนุรักษ์จึงคิดว่าท่านทรงหวงจะเสวยไว้เอง
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe